Jordbær, kiwi, bringebær, blåbær.
สวัสดีค่ะ
วันนี้ Thai Udon in Norway กิน fruit.
กินผลไม้ ผลไม้เรามีผลไม้อะไรบ้างดูสิ
Bær og frukt.
ผลไม้เรามีอะไร
Lenge siden vi gjorde det sist.
เดี๋ยวดูผลไม้เรามี
Wow.
มีกีวี ราสเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ แล้วก็สตรอเบอรี่ อ๋อ Nå kan du spise.
Kiwi, jordbær, blåbær, bringebær.
Ja, nå skal vi spise. Ja.
Og så yoghurt.
Ja, og så โยเกิร์ต มีโยเกิร์ตด้วย อันนี้ของว่างนะคะ วันนี้ นี่เรากินของว่างวันหยุดพ่อกับแม่ วันนี้แม่กับลูกสบายเลย วันหยุดกินของว่างกัน อากาศหนาวๆ อากาศหนาวๆ เฮาก็บ่ออกข้างนอกแล้วจ้ะ เอา spise น้ำ กีวีพี่น้อง
Kiwi.
กีวีลูกละ 5 โครน เนี่ยซื้อ เฮามากินสองลูก
แซ่บหลาย
แซ่บหลาย กีวี ซื้อกีวีมา 20 โครน แล้วก็ ราสเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่มาจากประเทศโมร็อกโก โมร็อกโก 20 โครน กล่องละ 20 โครน มันเป็นสดนะ หวานมากเลย ราสเบอร์รี่จากโมร็อกโก กีวีเปรี้ยวนิดหน่อย Så บลูเบอร์ บลูกระเฉย บลูเบอร์รี่จากประเทศเนเธอร์แลนด์ กล่องละ 25 โครน แซ่บ แซ่บ หวานมากเลย หวาน หวาน แต่ว่าก็หวานคือบักเล็บแมวบ้านเฮาบ่ <laughs> บลูเบอร์รี่หวานคือบักเล็บแมวบ้านเฮาบ่ คล้ายๆ คล้ายๆ เนาะ คล้ายๆ บักเล็บแมว แต่ว่ามันมีเม็ดแหม บักเล็บแมวมันมีหน่อยๆ หนึ่งสมัคร Det var søtt, da.
Og så jordbær.
Jordbær. Kan jeg bare bruke hånda? Ja. Jordbær. <laughs> Jordbær. Jordbær.
Jordbær.
Jordbær, สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ ก็มาจากประเทศไหน มาจากประเทศสเปน อันนี้นำเข้าเบิดเลยได้ ประเทศนอร์เวย์บ่มีผลไม้จ้ะช่วงนี้ เพราะว่ามันหนาวเนาะ เฮาต้องนำเข้าจากต่างประเทศผลไม้
Og du spiser den store. Du spiser den store.
กินอาหารว่าง ก่อนเฮาสิกินอาหารเย็นเนาะ กินอาหารว่างช่วงนี้ก่อน ก็ อยู่โรงเรียนคือกัน อยู่โรงเรียนที่ทำงาน ตอนเช้ากินอาหารตอนเช้าก็คือกินขนมปัง ขนมปัง กับมันมีหน้าต่างๆเนาะ แล้วแต่เราจะเลือกเอา มีหน้าชีส หน้าแฮม หน้าแยม หน้าต่างๆ ไข่ดาว หรือว่าไข่ข้น แล้วแต่ บัดนี้ช่วงประมาณ 11 โมง 10 โมงครึ่งก็เด็กน้อยก็กินอีก หลังจากที่กินไปตอน 7 โมงเช้าแล้วก็ 10 โมงครึ่งก็กินนั่นอาหาร อาจจะมีอาหารเป็นขนมปัง หรือว่าจะเป็นอาหารแบบว่าอาหารแบบอาหารเย็น คือจั่งบ้านเฮาเป็นซุป เป็นน้ำซุป หรือว่าเป็น บางเทื่อคนที่ทำงานเพิ่นก็เฮ็ดให้ปอเปี๊ยะให้เด็กน้อยกินนะ หุงข้าวแล้วก็มีปอเปี๊ยะ เฮ็ดอาหารไทยเสริมไปนำ เพราะว่าเพิ่นมักกินอาหารไทย พวกปอเปี๊ยะจั่งซี้ แล้วก็ช่วงบ่าย 2 ช่วงบ่าย 2 ก็สิเป็นมื้อผลไม้ของเด็กน้อย บ่าย 2 มื้อผลไม้ของเด็กน้อยก็สิมีผลไม้ต่างๆให้เด็กน้อย ก็สิมีขนมปังคนละแผ่น แล้วก็กินนั่นผลไม้ ผลไม้ก็ส่วนมากเด็กน้อยมักแอปเปิ้ล โอ้ แพร่ละ องุ่น แล้วก็มีกล้วย กีวี Opp i det. Her oppi yoghurt, det er veldig god. โอ้ ลงไปใส่โยเกิร์ตแฮ่งแซ่บ บัดนี้ เป็นสลัดผลไม้ไปเลยบัดนี้ ใส่ขวดโยเกิร์ตเฮา เดินออกกำลังเพื่อสุขภาพ เฮาก็มีกินผลไม้เนาะ ทุกมื้อ ทุกมื้อกินผลไม้ โยฮันเนสห่อผลไม้ไปโรงเรียนทุกมื้อ ส่วนมากสิเป็นแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลเป็นส้ม เป็น ช่วงนี้นอร์เวย์บ่มีผลไม้เองเลย เพราะว่าอากาศหนาวมาก เฮานำเข้าอย่างเดียวเลย Veldig god. Sur. กีวี sur. กีวีส้มจักหน่อย มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง มากินผลไม้นำกัน เพื่อสุขภาพ เพื่อสุขภาพ วิตามินซี เสริมวิตามินซี กินโยเกิร์ตแฮ่งซ่อยระบายดี มีไฟเบอร์ มีผลไม้แล้วมีโยเกิร์ต ลูกใหญ่ๆ สตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆ งาม แต่ว่าบ่หวานบ่แซ่บคือจั่งของประเทศนี้ปานใด Det er ikke så godt som norsk. ของประเทศนอร์เวย์อย่างแซ่บเลยสตรอเบอรี่แต่ว่าอันนี้มันก็พอกินได้อยู่ แล้วของนอร์เวย์ต้องรอช่วงซัมเมอร์ ผลไม้ กีวีนี่มันเข้ากันดีจริงๆกับเป็นโยเกิร์ตเปรี้ยวจี๊ดเลย หรือว่าราสเบอร์รี่ นี่ราคา20โครนกล่องหนึ่งมาจากประเทศโมร็อกโกแซ่บๆหวานๆ เอาบลูเบอร์รี่มาจากประเทศเนเธอร์แลนด์ สตรอเบอรี่มาจากประเทศสเปน สปาเนียสเปน ว่าคนกินมาจากประเทศไทย <laughs> Alle frukt kommer fra forskjellige land. Og så jeg spiser, jeg kommer fra Thailand.
Mhm.
<laughs> Spiser her i Norge. <laughs> โอ้ทั้งผลไม้ทั้งคนมาจากต่างประเทศครับเนาะ ครับบ่ไป เดี๋ยวว่ากู มึงดูอาหาร ประมาณ100คน เบิดนี่ประมาณจานนี่ประมาณเกือบ400ผลไม้จานนี่ประมาณคิดเป็นเงินไทยประมาณ400นะเกลี้ยงตับภายใน10นาที Spist opp yoghurt du?
Mhm.
กินโยเกิร์ตไปละนี่ค่ะ litt igjen. <laughs> Spara. Spara til frukt. แซ่บ มีโอกาสก็กินผลไม้กันเด้อจ้าแซ่บๆ ดีต่อสุขภาพ Fruktsalat มื้อนี้ผลไม้สลัดผลไม้มื้อนี้ใส่กับโยเกิร์ต แซ่บ เกลี้ยงตับ สตรอเบอรี่ลูกใหญ่อยู่ แต่ว่ามันรสชาติบ่ปานใด กินราสเบอร์รี่ดีกว่า มักกิน ราสเบอร์รี่ไหม ราสเบอร์รี่อยู่เมืองนอร์เวย์แฮ่งแซ่บคัก ช่วงมันหนามันมา เฮาไปซื้อมาไว้หลายๆ แล้วก็มาแช่ตู้ไว้ มากิน ก็สิเบิดจานแล้วพ่อแม่พี่น้อง เออ กินแป๊บเดียวก็สิเบิดจานแล้วสองคน แม่ลูก พ่อบ่อยู่มื้อเนี่ย พ่อไปเรียน พ่อไปโรงเรียนตอนเฒ่า เพิ่นไปต่อใบขับขี่ เพิ่นเรียนติดต่อกันแล้ว 2-3 อาทิตย์แล้ว เสาร์อาทิตย์ ไปทำงาน 5 มื้อแล้ว วันเสาร์อาทิตย์ก็ไปเรียนอีก แม่แล้วล่ะผู้เฒ่า ถ้าว่าไปต่อใบขับขี่ก็บ่ได้เฮ็ดงานอีกแหม เพราะว่าใบขับขี่เบิดอายุแหม มันเฮ็ดงานขับรถ ขับรถ เฮ็ดงานขับรถต้องมีใบขับขี่ เพิ่นก็ขับมาตั้งว่าหลายปีแล้ว แต่ว่ามันต้องเปลี่ยน มันต้อง เขาเรียกอัปเดต อัปเดตทุก 10 ปี ก็ครบ 10 ปีแล้วเพิ่นก็ต้องไปรับความรู้เขาใหม่ อัปเดตความรู้ใหม่ ก็สิได้เฮ็ดงาน บ่ไปก็คือหมดสิทธิ์ขับ เพิ่นก็ต้องไปเนาะ เพราะฉะนั้นเริ่มเว้าพื้นผู้เฒ่าละบาดเนี่ย เริ่มเว้าพื้นฝรั่งละบาดเนี่ย บ่อยู่บ้านเฮาเว้าพื้นละบาดเนี่ย ผู้เฒ่าไปเฮ็ดงาน ผู้เฒ่าไปเรียนตอนเฒ่า เดี๋ยวจั่งใดสิเว้าเรื่องเงินเดือนผู้เฒ่าให้เบิ่งเนาะ ให้ฟังเนาะจ้ะ เดี๋ยวหลังจากกินผลไม้แล้วเดี๋ยวสิเว้าเรื่องเงินเดือนผู้เฒ่าให้ฟังเนาะ ว่าเพิ่นได้หลายปานใด เฮามานินทาเพิ่นแม่มื้อนี้แหม <laughs> นินทาฝรั่งเฒ่า นินทาฝรั่งเฒ่า เฮาสิได้หยัง <laughs> แชร์ให้ฟังซื่อๆ จ้ะ บ่ได้อวด บ่ได้หยังดอก แต่ว่าสิแชร์ให้ฟังซื่อๆ ว่าเป็นจั่งใด นินทาฝรั่งเฒ่า จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ คลิปนี้ คลิปกิน ชวนกินผลไม้จ้ะ อร่อยเพื่อสุขภาพ เติมวิตามินซีลงไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเฮากินต่อให้หมดนะจ๊ะนะ
ฮะ
พี่สาว
Åh, jeg er mett. Jeg klarer ikke mer.